ผีกองกอย <laughs> ผีกองกอยมาลักเห็ดปวก ว้าย
เวียนหัว ถ่ายบ่เป็น
ไปละโอ้ค่อยบ่
เหยียบเด้อ
เออกากซากว่ะ
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิแตก
ฮะ
จั่งใดมันสิแตก
แตกแน่เลย
มันจั่งสิแตก
อย่าถ่ายให้เห็นจั่งซี้ภาพมันจะสะท้อน
บ่
เราถ่ายเราเราแยงมาทางนี้แล้วเราถ่ายจั่งซี้มันก็จะเห็นเห็ดปวกนี่เห็นบ่ ที่เราแยงข้างข้างมันก็จะเห็นเห็ดปวก ถ้าเราถ่ายใส่เห็ดปวกเลย มันก็สิบ่เห็นเห็ดปวก บ่หลายดอก แกงหนึ่งนี่ล่ะ
ถ้าบ่ฟ้าวเก็บบ่ได้เดะนี่
บักหอยกินสิเบิดละ
หอยกิน
ระหว่างการเดินทางที่เรากรีดยางว่าแล้วว่ามันต้องออก
อืม
อ๋อ
สิได้กรีดบ่น้อยาง
เอาเห็ดปวกสองคนถ่ายรูปว่าสั่น ระหว่างการกรีดยางเราก็มาขุดเห็ดปวก
โอ๊ยตาย ขาด
โอ้โห มันก็จะได้แต่ขานั่นไงดอกหนึ่งลูกๆอยู่
สองดอก
โอ้ดอกงามแท้
เอาเด้อ
ในระหว่าง
โอ้ บักหอยกินพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เอาก็บักหอยสิกินก่อน
บ่ได้ขา มาบ่ได้ขามัน
โอ้ ตาย
อ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้
มื้อนี้เนาะค่ะก็มากรีดยางเนาะ
ผ่านมาได้เก็บ
อั่น ผ่านมากรีดมาคลองแรกพ้อเห็ดปวกพากันจอดเก็บเห็ดปวกซะก่อนใช้เวลาแบบโดน ก็ได้อยู่ดอกหลายเติบอยู่ดอกมีท้ายคลิปให้เบิ่งเนาะว่ารวบรวมว่าได้หลายเท่าใด ตอนนี้เนาะ อั่น เห็ดปวกเราเนาะก็ ถ้าเป็นคัดแบบคัดดอกจุ๋มจุ๋มเลยน่ะสิกิโลละ นี่นี่ดอกจุ๋มจุ๋มจุ๋มแบบเนี้ยสิกิโลละสามร้อยเนาะจ้ะ นี่จุ่มแบบนี้สามร้อยเลย ถ้าเป็นแบบคละกันรวมดอกบานดอกขี้ร้ายนี่สิสองร้อยห้าสิบเนาะแถวบ้านขาย ราคาก็ประมาณนี้ล่ะที่เขาขายกัน แต่ว่าเราก็บ่ค่อยได้ขายดอกค่ะ ส่วนมากเอาไว้ท่ากิน เอาไว้ท่าก้อยเนาะ ก้อยแกง โอ๊ย กินแบบเอามาผัดน้ำมันหอยหมู่นั้นแซ่บ เราเฮ็ดแปลกแปลกเมนูแปลกแปลกเอาไปผัดเผ็ด เอาไปอันนั้นแซ่บคักจ้า บ่ได้แบบขายคือเพิ่นเนาะ เราได้หลายหลายหรือว่าได้น้อยจั่งซี้ก็เอามาแกง เอามาก้อย ค่อยเอามากินมาแบ่งพี่แบ่งน้อง อั่น ไปคลิปไปหาเห็ดหยังหลายหลายก็ส่วนมากก็เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ให้ต้อนพี่ต้อนน้องมาแต่กรุงเทพเนาะ บ่ค่อยได้ขายดอกพี่น้อง นี่เนาะค่ะก็พากันกรีดยางมา โอ๊ย เมื่อยอีหลีจ้า เก็บเห็ดปวกแล้วก็หิวข้าวซะละล่ะ กินข้าวก่อนเด้อจ้า โอ้ย กินข้าวกับ อั่น ปลาหมึกแห้งแซ่บหลาย อั่น ฟังเพลงไปพร้อมเนาะ กินข้าวไปพร้อม โพดเหลือคักเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> หิวข้าวจ้า
หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ก็มาเห็นอีกเนี่ยจุ่มบักใหญ่เลยนี่ข้างในฝนตกรินเลยนี่ หลังจากที่กินข้าวเนาะ เราก็เจออีกค่ะทุกคน ดูสิ โอ้โห
พ้ออีกหมู่ที่สองจ้า นี่เก็บผู้เดียวเนาะหมู่นี้ตั้งกล้องใส่เลย ฝนก็ตกรินริน ว่าสิกรีดยางก็โอ้ยฝนตกรินก็เลยเก็บเห็ดซะก่อนว่าซั้น เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเห็นก่อนเนาะ ถ้าเขาเจ้ามาเห็นก่อนเราสิเก็บบ่ทัน เราแฮ่งเก็บช้าอยู่นะ ก็เลยเออตั้งกล้องค่อยเก็บไปซะก่อน <laughs> แฮ่งเป็นคนเก็บเห็ดช้าเนาะจ้า อย่าถือสากันเด้อ อั่นก็ค่อยหาเห็ดใหม่หว่างสามสี่ปีคืนหลังมานี่ล่ะ แบบมาอยู่บ้านเนาะจ้า ก็เลยได้มาหาเห็ดแหน่ มาเฮ็ดเกษตรแหน่ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องให้แหน่เด้อจ้า อั่น ช่วยเป็นกำลังใจให้แหน่ ติดตามแชร์ให้แหน่ เบิ่งให้แหน่ มาช่วย อั่น บอกกันว่าเฮ็ดเกษตรแนวนี้มันเป็นจั่งใด ช่วยคอมเมนต์กันเนาะ ติชมกันได้จ้า จั่งใดก็พี่น้องกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อ
ขณะนี้นะจ๊ะ เวลาหกโมงเช้า อั่น มากรีดยางเนาะ อั่น มาฮอด ว่ากรีดไปคองหนึ่ง พ้อเห็ดปวก ฟ้าวพากันเก็บเห็ดปวกได้สองถุง บัดนี้กรีดขึ้นมาเทิงเทิงก็พ้ออีก พ้อเห็ดปวกอีกหมู่หนึ่ง ก็เลยไปเก็บมา หมู่เจ้า เบิ่งแหน่ อั่น หักเอาก็มีแบบว่าฟ้าวอะนะ เพราะว่ายางก็บ่ทันได้กรีดแล้ว ยางก็เราก็กรีดได้ครึ่งหนึ่ง บ่ได้แบบกรีด อั่น ได้หลายอะนะ อ่า เดี๋ยวสิฟ้าวไปกรีดยางซะก่อน กรีดยางแล้วคือสิย่างเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ดปวกอีกว่าสิได้อีกบ่เนาะ ไป
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเนาะพี่น้อง กรีดยางแล้วแล้วก็มานอนพักท่าเพิ่นมากินข้าว สิได้พากันกินข้าวแล้วก็ได้ลงหยอดน้ำกรดเนาะจ้า เอ้ย ไปย่างเบิ่งแล้วล่ะเห็ดปวกมันบ่มี เนี่ยมันนอนอยู่เถียง เถียงพักเนาะค่ะ นอนอยู่เปลแบบเมื่อยแอแล ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงจ้า สิลงไปหยอดน้ำกรดใส่พัดลมไปนำ เพื่อความสะดวกสบายของเราเนาะ ไป ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองจ้ะ หยอดน้ำกรดแล้ว ไปรอแล้วล่ะเห็ดปวก พู้นพากันใช้พัดลม พ้อเห็ดปวกหน่อยหนึ่ง
ตังกิโลละสิบสองบาท
เมื่อยแอแลจ้า
ตันละหมื่นสองแพงเป็นประวัติการ
เมื่อยมากๆเลยมื้อนี้ โอ้ย สุดยอด
จะว่าเขาเว้าอยู่นี่ มันบ่แม่นข้าวเจ้าฉันเขาว่ามัน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม กินข้าวเที่ยงบ่ายสาม <laughs> กินมาม่าไข่ลวก แล้วก็ต้มซี้นเนาะแม่ต้มซี้นไว้ อ่า ตอนนี้ก็ ออกมานั่งพักผ่อนเพื่อให้ข้าวย่อยแล้วสิไปนอนพักผ่อนเนาะ เฮ้ย เมื่อยคักคักจ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ผลงานของเราจ้า เมื่อคืนนี้นะคะ ก็เก็บได้นี่ละจ้า ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยจ้า